นี่มึงกล้าท้าทายเหรอ ท้าทายเจ๊เหรอ ดูมันเขียนค่ะทุกคน บุ๋ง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 ไปเลย บุ๋งไปเลย มันมันจะหายใจไม่ออก สวัสดีจ้ะ นี่เจ๊เอง ทุกคนอาจจะเบื่อคลิป Minecraft เยอะแล้ว เพราะว่าเจ๊ถ่ายเยอะเกินไปแล้ว และมีข่าวดีจะมาบอก อีชะนีมันได้ของเล่นมาใหม่จ้ะ เดี๋ยวฉันให้ดู และของเล่นใหม่ของมันก็คือสปอนบ๊อบค่ะ โอ้โห เอามาแอบแม่งอีดอก <laughs> มาแอบใต้นี้ โอ้โห ดูมัน นี่จ้าสปอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร อีเจอีสันดานห้ามอยู่กับของเล่นของครู นี่มึงกล้าท้าทายเหรอ ท้าทายเจ๊เหรอ ดูมันเขียนค่ะทุกคน มันห้ามให้กูยุ่งกับของเล่นของมัน เขาบอกว่าห้ามท้าทายอำนาจมืด ห้ามท้าทายกับระบบ กูจะบอกให้ไว้ ถุย กูจะบอกให้ฟังนะ ระบบของมึงกากค่ะ อ่ะ อีตัวนี้เก็บไป ดูนะทุกคน ไม่สนใจ ไร้สาระ ไอตัวนางอุ้ยอุ้ยน่ารักอะเจ๊ชอบ มาจ้ะเจ๊จะมาประกอบกันแล้วนะคะ อีดอกผิดด้าน มาแกะกันค่ะมึงใส่กูนะ มา มา อุ้ย ปลาหมึก ปลาหมึกมันชื่อว่าอะไรคะทุกคน อุ้ย หัว หัวหลุด อีเค อ๋อ โอเค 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 มาประกอบกันเลยค่ะทุกคน ยังไม่มา ยังไม่มา มันไม่อยู่ค่ะ มันไปอาบน้ำ อาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำไม่รู้ แม่งเป็นชั่วโมงแล้ว ว่ายน้ำในห้องน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่จ้า เอ้า ประกอบผิด ขอโทษ ใครอยากให้ทำอะไร อยากให้แกล้งอะไรมันอีก บอกเจ๊ได้นะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้ ไม่ได้ทำคลิปแกล้งมันมานานแล้ว พอพักก่อน Minecraft เอาแบบอย่างอื่นนะ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเจ๊จัดให้หนักๆเลยค่ะ จัดให้เลย ตี ดู แน่ถือกระบวย กระบวยหรืออะไรวะ เออกระบวยแล้วมั้ง นี่ค่ะ แล้วก็ปักต้นไม้หนึ่งหน่อ แล้วก็ถัง เวลามาเล่น Minecraft มันชอบเรียกว่ากูถัง กูถังอะไรกูไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจกูถัง กูถังห่าอะไร เออ นี่ ถังนี่ ทุกคนลืมบอกไปว่าสปอนบ๊อบมันต้องอยู่ในน้ำ มันต้องอยู่ในทะเลใช่ไหม แต่ทะเลไม่มีเอาไว้ก่อน ให้มันอยู่น้ำจืดไปก่อนนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวมันหายใจไม่ออกไง มันขาดออกซิเจน เพราะว่ามันอยู่ในน้ำมันเป็นตัวปลาหมึก มันต้องหายใจในน้ำ มาเตรียมน้ำกันจ้า ใส่ให้มันเต็มไปเลยนะ มันจะได้หายใจออก มาค่ะทุกคน นี่นะ เจ๊กำลังจะใส่น้ำ แต่มันก็ใกล้เต็มแล้ว น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเทสดูก่อน นี่ ลงไปเลย วิแม่งลอย เฮ้ยมันลอยทุกคนไม่ได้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  ตักน้ำ แล้วก็นี่ ใส่น้ำ แล้วก็ มีถังจ้า ใส่น้ำไปเลย มันอยู่ใต้น้ำไงสปอนบ๊อบอะเพราะว่ามันดำน้ำมันอยู่ในน้ำลึกเห็นมันชอบเปิดดูนะกูก็งงแม่งในทะเลมีทะเลอีกทีนึงทุกคนอาจจะเคยดูหรืออาจจะไม่เคยดูก็คือในทะเลมันมีทะเล แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่จ้าบุ๋ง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 ไปเลยบุ๋งไปเลย
มึงทำอะไร
อะไร
เสียงดังมาก
ล้าง
ไม่ขึ้นไปข้างบนเลยมึงทำอะไร
ล้างล้างห้องน้ำ อะไร
ส
โอ้ยอะไร
ปอนบ๊อบ บอนบ๊อบโอ้
กูล้างห้องน้ำอะไร โอ้ย อุ้ยอะไร อะไร
อีสัตว์มันโดนน้ำไม่ได้
โดดได้มันต้องอยู่ในน้ำสปอนบอลมันต้องอยู่ในน้ำ
มันไม่ใช่การ์ตูนมันของเล่นกูอีเหี้ย
มันต้องอยู่ในน้ำ
อู้
มันมันจะหายใจไม่ออก
ดีนะกูยังไม่ติดสติ
เฮ้ยอะไรแล้ว
มึงตายตาย
โอ้ยโอ้ย ก็ยอมแล้วขอโทษค่ะ